ครับสวัสดีครับพี่น้องทักทายสบายดีคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเส้นเดิมเส้นเคยครับจากช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพร เล็กๆน้อยๆนะครับกับการปลูกต้นหมอกต้นไม้สิไทยให้พี่น้องในเบิงค่ายความคิดฮอดคิดถึงครับนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามละคร นะครับว่าจะเป็นเพลงรักเจ้าพระยาก็จบลงไปโดยดีนะครับ แล้วก็ไม่ล่าสุดนี่เพิ่งออกตอนแรกนะครับเลดี้บานชำครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์มาอ่าบ่ว่าจะอยู่ใต้ YouTube อ่าของช่องวันที่เพิ่นลงไปนะครับเป็นตอนที่สนุกสนุกเพียงตอนเดียวเท่านั้นเองครับก็ได้รับความนิยมพี่น้องก็ เอ่อมีการติชมมีการยกย่องมาหลายอีหลีเนาะครับเนาะเพิ่นว่าละครเรื่องนี้นะครับหลากหลายอารมณ์นะครับบ่ว่าสิเป็นตลก กำลังสิตลกอยู่ปัดดราม่ามานะครับความหักความแพงอยู่หันเบิดรวบรวมนะครับเลดี้บานชำอย่าลืมเด้อทางช่องวันครับ วันจันทร์กับวันอังคารนะครับสองทุ่มสิบห้านาทีเป็นต้นไปสองชั่วโมงเต็มๆนะครับ เอาละครับมื้อนี้นะครับเปิดฉากด้วยต้นผักกระแยงห่อหอมดอกผักกระแยงนะครับมื้อนี้เสียดหยังพี่น้องครับมื้อนี้สิมาอัปเดตอัปเดตอัปเดตต้น บัวโขดพี่น้องจำได้ปะครับ ที่ผมเอามาปลูกไว้ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเป็นใบแล้ว นะครับง่ายกระถางใหม่ๆสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับใบบัวบกโขด ขึ้นก็มีบ่ขึ้นก็มีครับเฮามาเบิ่งกันครับ นี่อันนี้บ่แม่นเด้อดิ <laughs> อันนี้ใบบัว <laughs> บ่แม่นบัวบกโขดมาเบิ่งบัวบกโขดครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งบัวนี่แล้วมาเบิ่งบัวนี่บาดนี้ แห้งใบแล้วครับแห้งใบแล้วครับพี่น้องครับสวยงามบ่ครับ ใส่เวลาสามเดือนแล้วครับ จากซื้อหัวมา ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ เพี้ยนยากอยู่ครับ แล้วก็เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นบ่แต่ละหัว เสี่ยงซื้อมาเบิ่งครับ สำหรับผมเคยเบิ่งคลิปหนึ่งเพิ่นไปหาอยู่แถวอัน สีชมพูอยู่แถวอันชุมแพนะครับ อยู่ชมพู งามงามพี่น้องนะครับอ่อนซ่อน แต่ว่าอันนี้เฮาเอามาเฮาเอามาเพาะเอง สิเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนั้นขึ้นถามธรรมชาติ งามหลายนี่ครับ ใบบัวบกโขดนี่แหละครับ ซื้อขอนหน่อยมาใส่ ประดับบ้านนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ งามบ่พี่น้องครับ เอามาประดับใส่กับหมู่ อืม อันนี้ก็งามอยู่นี่ เป็นภาพรวมนะครับ พอได้นั่งเบิ่งยามมื้อเช้าครับกินกาแฟ ครับสวยๆงามๆพี่น้องครับ เออโอ้ยคือพ่อขอนอยู่หน้าดิพี่น้องเอ้ยมาอยู่กรุงเทพว่าจังคือฮอดขอน คนเฮานี่บ่พอดีอีหลีเนาะ เอาละครับ นี่คือใบบัวบกโขด มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ขึ้นครับนี่ครับ ขึ้นแล้ว อันนี้ขึ้นลำเดียว ขึ้นต้นเดียวต้นนั้นขึ้นหลายผมเลยเอาไปใส่ขอน นะครับอันนี้กระวานสี่ทิศ สี่ทิศขึ้นแล้ว สำหรับนี้ก็ กวักมรกตอันนี้สิโชว์หัวครับเอาไว้จะโชว์หัวพี่น้อง สิปลูกแบบไม่ปลูกแบบโชว์หัวตัวนี้สิ ลากร้อยนะครับ อันนี้ก็มักดินไว้ มักดินไว้ถ้าปลูก ผักคอสผักคอส โรยน้ำ อี เอ็ม ไว้ ผักหวานก็งามดีครับน่าจะรอด ดอกกระเจียวคู่ ได้เบิ้งโดนนี่พี่น้องกระเจียวคู่นี่ เบิ้งโดนโดน เนี่ย งามบ่ เออ นี่บักเขือป่ะเนี่ย บักเขือบักเขือจะได้ซุปแล้วพี่น้องครับ โอ้โห นี่ หน่วยบ่งามดอกครับมันปลอดสารพิษ นี่บักเขือกำลังเป็นดอก ผักหวาน มะเขือมะเขือ ปลอดสารพิษปลอดสารพิษพี่น้องครับ เป็นดอกไม้อยู่กับนี่ ผักหวาน ต้นแค่เป็นพี่เลี้ยง กำลังสิปลูกผักคอดครับ สิปลูกผักคอดพี่น้อง ผักผักสลัดคอด ก็เลยผสมดินไว้ อันนี้ก็เป็นฝรั่งไส้แดง สั่งซื้อทางเว็บนะครับมาทดสอบเบิ่งจะสิบ เพิ่นก็บ่น่าจะตัวดอกเนาะ อ่า อันนี้ก็ขนุนพันเตียอินโดนะครับ ขนุนแคะเพิ่นว่าปลูกในเข่งได้ก็สิลองเบิ่ง อันนี้ก็ไส้แดงอีกพันหนึ่งนะครับฝรั่งซุ้มนี่ปลูกในเข่งได้เบิดพี่น้องครับ อันเก่าอันเดิมเหมือนเคย ผักกระแยง จระเข้เริ่มใหญ่แล้วครับ ใหญ่น้ำแม่เพิ่นแล้ว เอาละครับบัวกำลังงามพี่น้อง สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้บัวออสเตรเลียนะครับ เป็นดอกตูมแล้วครับดอกที่สองนะครับหลังจากซื้อมานะครับ บัวออสเตรเลีย สำหรับอันนี้ก็บัวสายพันธุ์ไทยผสมนี่แหละครับ งามดีพี่น้องครับหลากหลายสี นะ นี่กำลังสูง สดชื่นพี่น้องครับสดชื่น เบิ่งบัวแล้วก็สดชื่น โอ้ยธรรมชาติมันนะพี่น้องเลย เออ ดอกอีกดอกนึงอีกดอกนึง นี่กำลังงามเลยพี่น้องครับ อืม นานาสีนะครับ เอานี่หลังจากเบิ่งบัวโขดมากก็มาเบิ่ง ดอกไม้นะครับ ตอนนี้ก็พุทธรักษา มีสีไหนบ้างครับนี่ อันนี้อีกสีหนึ่ง พระสีนะครับ พุทธรักษา เอาละครับอันนี้คือภาพรวมสำหรับเสาร์นี้นะพี่น้องเนาะ อ่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ คลิปที่ผ่านมาเรื่องเล่าอาจจะซ้ำเดิมๆนะครับ อย่างหน่อยก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่า เอ่อพืชผมไปฮอดไซแล้วหลังจากที่เอามาลงมาปลูกพี่น้องก็ได้เบิ่งติดตามมาตลอดครับผม นี่แหละครับความเปลี่ยนแปลงก็คอยเปลี่ยนไปตามเดือนตามเวลาตามกาล ครับผม อันนี้ก็เบิ้งเสาเบิ้งแรงคือกันพี่น้องผักกระแยง เอาไปต้มใส่ปลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผักกระแยง การจองพอได้คลายความคิดฮอดบ้าน ครับเบิ่งยามใดก็สดชื่นบางเที่ยวผมก็เด็ดมาดมครับ คิดฮอดบ้านดีนะครับ ไปพี่น้องบัดนี้เข้าไปเบิ่ง นี่ผักอีตู จะสิรอดบ่รอด ดอกแค่กำลัง เข้าหน้าหนาวกำลังเป็นดอกครับ ว่าคันฝนเร่งเพิ่นบ่เป็นแม่นอีหลีนะครับ กำลังใบเขียวจับดอกอีกแล้วนะครับ จักน้อยก็บ่อึดกินแล้วครับนี่ แค่นะครับ เนี่ย ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งหมกฮุ้งมานี่ไปเบิ่งหมกฮุ้ง เบิ่งหมกฮุ้งเฮาครับ มะละกอจับดอกแล้วพี่น้อง ประมาณสองเดือนครับ ผมซื้อมาประมาณสองเดือน พี่น้องครับ นี่ สิเป็นสิเป็นต้นกระเทยบอนะครับ อยากให้เป็นต้นกระเทย ลูกสิได้งามนะครับ ตัวผู้ก็บ่ดีตัวเมียก็บ่ดีนะครับ มะละกอต้องเป็นกระเทย ออกดอกแล้วนะครับสองต้นครับสองต้น เบิ่งต้นนี้ครับพี่น้องครับ ต้นนี้ก็ลำต้นสวยครับงาม แขกดำเนินนะครับนวลแขกนวลดำเนินบ่ซื้อ นี่ครับเป็นดอกแล้วครับ จับดอกแล้วจะได้กินอยู่ที่พี่น้องเนาะ เออ เคี้ยวเง่าพ่อเก็บไปพี่น้อง อืม พ่อเก็บเลยนี่เนาะ เอาไปซุปเหรอ ไงเลยพี่น้องเนาะ อืม อืม นี่ครับ เช้านี้ก็มีประมาณนี้แหละครับอัปเดตครับ แล้วก็มี ต้นม่อนมันเบอรี่ มันเบอรี่ พันธุ์ใหญ่นะครับ พันธุ์ของตุรกีว่าสั่นเพิ่นว่าแบกตุรกี กะสิระวังตั้งแต่เพียนะครับสำหรับต้นม่อน ต้องหายังขีดคุ้มไว้ กำลังติดนะครับมันเบอรี่ พันธุ์ใหญ่เพิ่นว่า จากใหญ่บ่ใหญ่เนาะพี่น้องทดสอบเบิ่งเนาะ เอาละครับเช้านี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตาม Facebook ปอยฝ้ายอ้วน YouTube ลงหน้าลงหลังล่ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิมีการปลูกผักนะครับ เตรียมแปลงไว้เป็นหลายอาทิตย์แล้วนะครับหมักปุ๋ยหมักหยังไว้แล้ว หมักขี้งัวไว้ มื้อนี้มื้อแลง ช่วงแดดบ่มีนะครับก็สิจัดแปลงผักแล้วก็สิลงผักกาด ผักสลัดผักกินกับส้มตำเฮานี่แหละครับ อ่าอาจสิเป็นต้นผักคอด กำลังผักคอดว่าสิเอาใส่กระถาง นะครับมื้อแลงจัดสวนครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ฝากเป็นหมากเด้อลูกเด้อเป็นดอกแล้วเป็นดอกแล้วสองต้นนะครับ บ๊ายบายขอบคุณพี่น้องครับ